Easy. It looks locked for one.
<sighs> ลุยเลย
Let's hurry. We've wasted enough time.
All right.
โอเค
I'm not giving up. We've come too far.
เฮ้ย อะไรอ่ะ
Now let's see.
Oh, that's not good.
Which one first?
เอ้า
Let's do this quickly, shall we?
Why don't you just die?
เชี่ยเอ้ย ยาม เจอ
I'm no pushover, you'll see.
รับไปเรียบร้อย ไอ้ห่าตกใจหมดใครมาตบหลัง เซฟเกม อ้าว แช่แข็ง เออ พ่นไฟ
All right.
ตูม
You started this!
อ้อ ยิง
Oh, I do hate violence!
มันฟันธรรมดาไม่ได้เหรอวะ ผมอยากรู้มากเลยอะ Fire Crystal โอ้ ฮิวอีนี่ก่อน
You wish me to sneak around?
อ้าว เตียวเฉยเลย นี่อะไรอะ
Huh.
ดูดิ เฮ้ย ค้น มานาเล็ก มีอะไรบ้าง ไม่เอา ไม่มีอะไรเลยเหรอ ช่างแม่งฮะ ไปต่อ ชึบ เอา
Going.
แช่แข็งพ่นไฟ เออ
This is the way it has to be!
And I'm off.
If it's a fight you want,
อ้าวเหี้ยโดนเผา
Why can't this be easier?
Going.
leave us alone!
อ้าวคลิกขวา อ๋อ คลิกขวาโจมตี โอเค โอเค ดูดิ โอ้ มานาใหญ่ ผมไปเผาอีนี่ฮะ ขอโทษด้วยนะ ปิ้ง 12 หน่วย โอเค ว้าว ฟอสลูน โอ้
All right.
นี่อะไร อีกแล้วเหรอ โอเค เมื่อกี้มันอะไรอะ Non plot weapon ไม่ได้ ใส่คาถาไม่ได้ อะโคไลท์ เออ ตะกี้มันอะไรอะ นี่ไง มันเหมือนเอาไว้ตีบวกกับอาวุธอะ go เฮ้ยมีนักเวทด้วย
Yes.
คนไฟ
Take that!
I'm not sure I'm cut out for this!
Looking for trouble, are we?
เอาเชือกปิวเลย เอาใช้เวทมนต์ดิเชี่ย ฮิวก่อน
Right.
Why can't they leave us alone?
เชี่ยแม่งแช่แข็งเมด
Holy look, it wants to fight.
คลิกขวา แอ7โอ้เชี่ยน็อกแบ็ก ปิว เลย
All right.
I'm more dangerous than I look.
I have to get out of here. These things are not of the maker.
All right. Any more of them around? No? Oh, good.
ฮิวก่อน มันโจมตีช้ามากเลย โจมตีแบบปกติอ่ะ save แปลว่ามีลางสังหรณ์ไม่ดี เฮ้ย อะไรอ่ะ เอาแช่แข็งมันดิ เรียบร้อย
Not bad at all.
อะไรวะ เชื่อมีสิ่งมีชีวิตด้วย โอ้โอ้เยอะเยอะเผาตรงนี้ต้องเผา เอาตึกไปอยู่หน้าไฟอีก อ๋อคลิกขวารัว ขวาเนี่ยยิง ยิงเอ โอ้โอ้เอ้าตาย เอ้า
How's that? Get out of here!
โอ้ โอ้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  โอ้โอ้ พ่นไฟ โอ้โอ้ เดี๋ยว
On it. Right away.
เดี๋ยว ใจเย็นครับใจเย็น
That's one less to worry about.
เฮ้ยเดี๋ยวดิ เดี๋ยว โอ้โอ้ ทำไมมันโหดจังวะ พ่นไฟอยู่ดีๆนอนเหี้ย นี่เราต้องเดินออกมาก่อน เฮ้ยแช่แข็ง ยิง ไอ้เช่นนี้มันต่อยได้ด้วยอ๋อมัน ไม่ได้มีคาถาไง ค่อยๆ ชุบชุบชุบเฮ้ยถอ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 ย ถอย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 
Yes.
หัวหน้าเหรอ leader ยิง ยิง
Looking for trouble, are we?
ไม่น่ากูไม่น่าอัพท่าไฟเลยอ่ะ อาเคนโบะ ยิงแค่อีกตัวหนึ่งมาช่วยแล้วเนี่ย
I'm not afraid of you!
ยิงยิง แช่แข็ง เอ้ยไอ้นี่จะตายแล้ว นี่
Yes.
นี่ นี่
I'm on that.
โอเค เรียบร้อยเฮ้ย เฮ้ยเหนื่อยจัง Let's go แรงเคเจอร์ สัตว์ชั้นสูงเหรอ ไม่รู้อะรู้ว่าเราลุยแหลก ไม่มีแล้วใช่ไหมเออ นึกว่าเก่งไง <laughs> นึกว่าเก่งไงเหมือนตอนแรกที่เราสู้กับอัศวินนั่นน่ะเออ โบ๊ะบะโบ๊ะบะ โอ้ย ถอย
Yes.
โอ้อีนี่ล่วงเลย เคนโบเออเรียบร้อยเวล
Yes.
level up ฮิวก่อนฮิวก่อน
That's what you want.
อีนี่แช่แข็งก่อน
I'm no pushover, you'll see.
อ๋อบะ เอากูจะเล่นตัวนี้ โอเคสถานการณ์ หายแล้ว level up อัพเลือดนะครับ อัพเลือด อัพเวท อัพวิว อัพเวท จบ <laughs> skill โอ้ย อัพความสามารถได้ด้วย เนี่ยผมอัพต่อสู้ไว้นะ combat steal ขโมย เซอร์ชันที่อะไรเนี่ย ประมาณว่าความสามารถของตัวเราเอง อ๋อ ประมาณว่าพูดดี โอเค เราลองเอาการพูดดีๆบ้างนะ อาเคนชิลเกาะ ไฟฟ้าไหม อยากรี skill มาก ตอนนี้ เคลียร์ โอ้อยากรีท่าไฟมากเลยอะ แย่มาก โอ้นี่ regen ด้วยนะเนี่ย นี่อะไร buff เนี่ยฮะมันมีท่าเยอะมากโหแบบเยอะแบบ แม่งเลือกไม่ถูกเลย เอ้ยนี่ดูดเลือด <laughs> นี่เลย พักเรื่องเวทมนต์ไว้ก่อน โอเค play yeah ดูดเลือดครับ เฮ้ยเอาท่าไฟไปไกลๆก่อน เปิดได้ด้วย โอ้
Going.
ชึบ โอ้บวกเยอะนะแต่ไม่ใส่นะครับ เฮ้ยนี่อะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะ
All right.
ชึบ สปิริต ป้องกันวิญญาณเนี่ยนะไม่ใช่ละ โอเคไปต่อ ต้องทำให้ฝันของเพื่อนเป็นจริงก่อน จะหนีไปกับคนรักแต่เสือกลำบากกูเนี่ยดิ นั่น โอ้ยวิ่งมาแต่ไกลเลย
Yes.
เย่ เย่ เรียบร้อย
All right. All right.
เอาเลยเอาเลยครับรับผมรับเต็มที่ครับ
Let's go!
Try to make this quick!
Take that!
ดูดเลือด เอาดูดเลือดยังไงวะ
Huh.
เอาดูดไปแล้ว
Going.
We must fight.
แช่แข็ง
Point me.
เอาอย่าพ่นไฟดิเชี่ย บอทเล่นให้แล้วมันพ่นไฟ ฮิวก่อนฮิว รับผิดชอบนิดนึง
All right.
อ้าว จะปิดทำไมล่ะเข้ามาสิแหม โอ้งง นี่มันคุกนี่หว่าใช่ไหมคุกใต้ดิน เอลลูส ลากหาอะไรสักอย่าง เอกสารส่วนตัวใครออกแบบวะเนี่ยมันเป็นบล็อกเป็น บล็อก
All right.
มาอีกแล้ว จอมเวทจอมเวทข้างหลังนั้นอ่ะเอาไปก่อนเลย
Going.
มา เวท
Don't like this.
จอมเวทต้อง ไฟกัน
I thought this would be easier. Hurry!
And I'm off.
นี่ไง อ๋อคลิกขวาค้างได้โอเคโอ เค
Let's do this quickly, shall we?
ใช้ skill ครับ
I'm not afraid of you!
กูไม่กลัวมึงหรอกนะ I'm not afraid of you แต่มึงอาจจะตาย ไม่กลัวมึงหรอกแต่มึงอาจจะตาย เดี๋ยวดิ เอ้ยไม่เป็นไร เอา โอเค
And I'm off.
นี่ไง นี่ไง
Maker has blessed us!
นอน เชี่ย
We'll need another way into the phylactery chamber.
เฮ้ยโอ
Let's explore the repository.
้ โหที่ไหนเนี่ย โอ้ โอ้คาถาใหม่เว้ย คาถาใหม่คาถาใหม่ โอ้โห ชึบ ชะชะ ที่นี่ที่ไหนเนี่ยอย่างกับพิพิธภัณฑ์
Wow, that old wall's a...
เฮ้ยอะไรอ่ะ
What do you think this does?
ไอสิ่งนี้มันทำอะไรอ่ะ
Why does the Circle keep so many Tevinter artifacts in storage?
ทำไมถึงเก็บ
It's history, Lily,
วัตถุนี้ไว้ในตรงนี้ ล่ะ
and it's fascinating.
มันเป็นเรื่องราวสมัยก่อนนะแล้วมันมหัศจรรย์มาก ฉันก็คิด
I've seen pictures of things like this.
ไม่ออก
They amplify any spell cast into them. I bet we could use this to break into the phylactery chamber.
ใช้ได้ด้วยเหรอวะ
See where the mortar might be decaying behind that bookcase?
เห็นไอ้สิ่งที่อยู่ข้างหลัง
Let's take a closer look.
นั่นไหม มองใกล้ๆสิอะไรเหรอ มันเป็นวัตถุที่เราสามารถใช้ได้
All right.
รูปปั้น
There's something odd about that statue.
มีอะไรแปลกไปหรือเปล่า ใครเหรอ
Greetings.
สวัสดี เอาเฮีย พูดได้ด้วย
Maker's breath, did it just say something?
I am the essence and spirit of Eleni Zenobia,
พูดได้ด้วย อ๋อ
once consort and advisor to Archon Valerius.
พูดได้ด้วย
Prophecy my crime, cursed to stone for foretelling the fall of my lord's house.
ถูกสาปหรือเปล่าอาคอนวาเลนเลียส
I'm not sure.
ฉันไม่รู้อ่ะ
The Archons were the lords of the Imperium.
อาคอนเคยอยู่ที่นี่ อ่ะ
Forever shall you stand on the threshold of my proud fortress, he said, and tell your lies to all who pass.
เขา บอกว่า บอก โกหกทุกคน
But my lord found death at the hands of his enemies, and his once proud fortress crumbled to dust,
ที่ผ่านมา แล้วท่านหลอดก็ตาย ด้วยมือของน้ำมือของศัตรู
as I foretold.
A Tevinter statue! Don't listen to it. The Tevinter lords dabbled in many forbidden arts. This is a wicked thing.
นี่เป็นสิ่งที่บ้ามากเลย เอาไงดี คุยต่ออีกหน่อย
Weep not for me, child.
ทำไมต้องทำอย่าง นี้อ่ะเธอยังมีชีวิตอยู่เหรอ ไม่ใช่ฉันหรอกไอ้หนู
Stone they made me, and stone I am,
หินทำให้ฉัน เป็นแบบนี้
eternal and unfeeling.
แล้วก็เป็นอย่างที่ ฉันเป็น
And I shall endure till the Maker returns to light their fires again.
ตลอดกา ลและไร้ความรู้สึก ช่วย
No help can be given,
ไม่มีใคร สามารถช่วยฉันได้
for this is my doom and my destiny.
นี่เป็นชะตาของฉัน
Ambiguous rubbish, it could mean anything. I can do it too. The sun grows dark, but lo, here comes the dawn.
Stop talking to it. Please, both of you.
หยุดพูดกับมันได้แล้ว ได้โปรด
Come on, Jowan. Let's go.
เสียเวลากับมันมามากแล้วนะครับ โอเค มาผมขอโทษ อ้าว แล้วก็ไม่ได้แล้ว มา
It should be pretty easy to get this out of the way.
เออ จะช่วยกูไหมล่ะ
If we work together, we can shift it. Come on.
ถ้าเราทำงาน ถ้าเราช่วยกัน เราก็ทำได้นะ โอเค
Now we just need to find a way to get through this wall.
ใช้ดิ ใช้ไงวะ
Use this with the rod. I'm sure it'll work. Hurry, the clock's ticking.
ใช้คาถากลับไปสิ่งนี้ซะ แล้วมันได้ผล เย้เค เค
This is the phylactery chamber.
โก
We must find Jowan's phylactery, quickly.
Phylactery คืออะไร กูไม่ไหวละ ผมไม่ไหวแล้ว อ๋อ ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวนะ แป๊บนึง แป๊บนึง กินน้ำก่อนนะฮะ Phylactery คืออะไรวะ Dictionary ยังไม่มี <laughs> พูดเลย Phylactery Dictionary ยังบอกคืออะไร งั้น เรียกแล้วมองหาสิ
It shouldn't be hard to find. There aren't many phylacteries here.
มันหายากนะ มันไม่ได้มีแถวแถวนี้หรอก เอ้า เซฟอีกแล้ว เอ้า เฮ้ย เฮ้ย มาจากไหนวะ เออ มาดิ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ดูดเลือด ดูดเลือด
All right.
แช่แข็ง
Going.
โอ้ย โจแวน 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 อย่าตาย
And I'm off.
ดูดเลือด แช่แข็ง เออ
All right.
โจแวน นี่ฮิว
Yes.
I can't keep this up!
ดูดเลือด อ้าว อ่ะ ตี นี่ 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 อ่ะ เออ โอ้โห โหดว่ะ เออ เราเอาของให้เพื่อนได้ป่ะ เดี๋ยวลองดู กดตัวไอ เออ นี่ไง เออ เอาไปเลย เอาคาถากากๆไป โอ้ มีมีดด้วยนี่หว่า อ๋อ เรามีของของทุกคนเลยนี่หว่า ลูกตุ่ม คาถา นี่ เอาไปเลย ได้ไหม ไม่ได้ ทำไมมันต้องยิงเป็นอันนั้นด้วยวะ เออ ไม่คาถา เพราะว่ามันเล่นสายนี้นะ เราต้องเอาอาวุธให้มัน นี่ โล่ นี่เป็นไงล่ะ นี่ไง อ๋อ โอเค โอเค เล่นงี้นี่เองนะ ต้องเสริมแกร่งให้ทีมเรานะ แต่มันเป็น <laughs>
On it.
นี่อาวุธติดไฟเป็นไงล่ะ อีนี่อ่ะไอ้นี่มันเป็นโรคนะ นี่ เอาเลยเข็มขัด กันเวทกันไฟบวกเกาะไหม กันเวทกันไฟ พอปาร์ตี้เลิกก็ช่างมันนะครับถือว่าเราให้นะ ถือว่าผมหัดเล่น เอกสารลับ เนี่ยแหละ กูว่าทำไมแม่งกากจัง นะครับ โอ้หนึ่งเงิน ได้อีกแล้วไม่เป็นไรเรามีของที่ดีกว่านี้ ทำไมมันมีน้ำแข็งด้วยวะ เฮ้ยนี่ไง
That's my phylactery! You found it!
นี่แบล็คทรีของฉัน
I can't believe this tiny vial stands between me and freedom.
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าไอ้สิ่งนี้
So fragile. So easy just to be rid of it.
เฮ้ย
To end its hold over me.
อ้าว
And I am free.
ตอนนี้ฉันเป็นอิสระแล้ว
I do not want to stay here a moment longer.
ไม่อยากอยู่ที่นี่นานไปนานกว่านี้แล้วอ้าว มันเหมือนอะไรสิ่งที่อยู่ข้างในหรือนะหรือเลือดที่ถูกบูชา Bound in blood and made อ้าวทีนี้เราต้องกลับไปยังประตูนะครับ ฉันเห็นทางอยู่ตรงเนี้ยเราควรจะไปไหมไปดีกว่า เฮ้ย เปิดด้วยเวทมนต์เหรอ อ๋อนี่ไง go go go
We did it! I can't believe it!
เรา ทำได้ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย
Thank you.
ขอบคุณมาก
We could never have...
So what you said was true, Irving.
สิ่งที่นายพูดเป็นจริงสินะเออวิ่งอ้าว
Gregor.
เกโก้
An initiate conspiring with a blood mage.
บัตรเม
I'm disappointed, Lily. She seems shocked, but fully in control of her own mind.
ฉันเสีย เธอทำให้ฉันผิด หวังนะลิลลี่ เธออาจจะช็อกนะ
Not a thrall of the blood mage, then. You were right, Irving. The initiate has betrayed us.
ไอ้สิ่งนี้มันทรยศ เรา
The Chantry will not let this go unpunished.
และชานดี้ จะไม่ปล่อยเรื่องนี้ไปแน่
And this one. Newly a mage and
แกเด็กใหม่ และแกมันก็ทรยศด้วย พวกคุณน่ะไม่เคยคิดถึง พวกฝึกหัดเลยหรือไง เราจะอยู่ข้างใครดีวะ
Enough!
พอแล้ว
As Knight Commander of the Templars here assembled, I sentence this blood mage to death.
เฮ้ยประหารเลยเหรอ
And this initiate has scorned the Chantry and her vows. Take her to Aeonar.
พาเธอไปที่เอลนอร์อ้าว
The Mage's prison. No.
คุกเนี่ยนะ ไม่
Please, no. Not there.
ไม่ใช่นี่
No! I won't let you touch her!
ไม่ เอ้า ชิบหายแล้ว เฮ้ย โอ้ อย่าแตะต้องเถอะ
By the Maker, blood magic. How could you?
อ๋อบัตรเมด
You said you never.
I admit I dabbled.
ฉั น
I thought it would make me a better mage.
ยอมรับ ฉันเป็น นักเวทที่ดีกว่านี้
Blood magic is evil, Jowan. It corrupts people,
บัตรเมดมันเป็น
changes them.
มารนะ โจแวน
I'm going to give it up. All magic. I just want to be with you, Lily.
ฉัน แค่อยากจะไปอยู่กับเธอนะ
Please come with me.
I trusted you.
ได้โปรด ฉันเชื่อ ใจนาย
I was ready to sacrifice everything for you.
เสียสละทุกอย่างเพื่อคุณ
I don't know who you are, Blood Mage.
แต่ฉัน ไม่รู้คุณเป็นใคร บัตรเมด
Stay away from me.
ไปไกลๆจากฉัน อ้าว
Are you all right? Where's Gregor?
เป็นไงบ้าง แล้วเกรเกอร์ล่ะ
I knew it. Blood magic. But to overcome so many,
บัตรเมจิก
I never thought him capable of such power.
เวทมนต์ที่ เป็นเลือดนะ ฉันไม่คิดเลยว่าเขาจะมีพลังไงกูโดนมันหลอก
None of us expected this.
ไม่มีใครคาดหวังไว้
Are you all right, Gregor?
As good as can be expected given the circumstances. If you had let me act sooner, this would not have happened. Now we have a blood mage on the loose and no way to track him down.
ตอนนี้ไอ้พวกนี้มันหนีไอ้เชี่ยนั้นมันหนีไปแล้ว โจแวนทำลายอันนั้นไปแล้ว
Where is the girl?
แล้วผู้หญิงไปไหนล่ะ
I am here, sir.
ฉันอยู่ นี่ค่ะ
You helped a blood mage. Look at all he's hurt.
ดูสิ่งที่เขาทำสิ นายช่วยเหลือมัน
Knight Commander, I was wrong. I was accomplice to
ฉันผิดไปแล้ว
a blood mage.
ฉันมีความเกี่ยวข้องกับบัตรเมด
I will accept whatever punishment you see fit.
ฉันยอมรับทุกข้อกล่าวหา
Even Aeonar.
Get her out of my sight. And you.
นำเธอตัวไปซะ
You know why the repository exists. Some artifacts, some magics are locked away for a reason.
อ้าว
Did you take anything important from the repository?
ได้หยิบอะไรมาเปล่า คาถาหรือเปล่า
Shall we add thievery to your list of misdemeanors, then?
อ้าว
I'll be taking that back now, if you don't mind.
อ้าว กูเป็นหัวขโมยเห
But your antics have made a mockery of this circle.
รอ
What are we to do with you?
กูจะทำอะไรกับมึงดีเนี่ย โจแวน เว้ยไม่ใช่กู
You helped a blood mage escape.
ก็มึงไปคอยช่วยมัน
All our prevention measures for naught
อ้าว
because of you.
Knight Commander, if I may,
โถ่ เอ้ย นาย คอมมานเดอร์
I'm not only looking for mages to join the King's army,
ชิบหายละ
I'm also recruiting for the Grey Wardens.
ฉัน
Irving spoke highly of this mage, and I would like him to join the Warden ranks.
ชิบหาย
Duncan, this mage has assisted the Maleficar and shown no lack of regard for the Circle's rules.
แคน เชียนี่มีความ ผิด แล้วก็
He is a danger
มีความผิด
to all of us.
เขาอันตรายต่อพวกเราทั้งหมด
It is a rare person who risks all for a friend in need. I stand by my decision.
เขา เป็น
I will recruit this mage.
ฉันต้องการคนคนนี้เพราะเขาช่วยเหลือ
No! I refuse to let this go unpunished!
ไม่ ฉันไม่ยอมจนกว่ามันจะถูกทำโทษ ไม่เว้ย
Gregar, mages are needed.
เกรก
This mage is needed.
ไอ้ดำช่วยกู ไว้
Worse things plague this world than blood mages. You know that. I take this young mage under my wing and bear all responsibility for his actions.
ฉันจะรับตัว หนุ่มน้อยนี้ไปกับฉัน
A blood mage escapes and his accomplice is not only unpunished, but is rewarded by becoming a Grey Warden.
แล้วก็รับผิดชอบทั้งหมด ไอ้บัตรเมนั้นมันหนีไป ได้ และเขา เป็น ผู้ช่วย
Are our rules nothing? Have we lost all authority over our mages?
กฎของเราไม่มีเชื่อเลย เลยเหรอเนี่ยฮะ
This does not bode well, Irving.
Enough.
พอแล้ว
We have no more say in this matter.
เราจะไม่พูดเกี่ยวกับสิ่งนี้อีกแล้ว
Yes, be proud, child. You are luckier than you know.
โชค ดีนะ โชคดีนะที่นายรู้นะ ขอบคุณครับท่าน
Come. Your new life awaits.
ไปซะชีวิตใหม่ของแกรออยู่อ้าว เอา What the fuck สวัสดีเพื่อนเอ๋ย ฉันอยากรู้ชื่อนายอ่ะ I am C name <laughs> เราถูกย้ายมาตรงนี้นะครับ ถูกย้ายมา ชีวิตใหม่รอเราอยู่นะ ผมชื่อ C name
Pleased to meet you.
ครับท่าน
The Grey Wardens are desperate to bolster their numbers, and I, for one, am glad to help them. I understand you hail from the Circle of Magi. I trust you have some spells to help us in the coming battle.
แก ถูกไล่ออกมา ฉันเชื่อว่าเวทมนต์ของนายจะช่วยพวกเราในสงคราม ผมจะทำให้ดีที่สุดครับ
Excellent. We have too few mages here.
เยี่ยม
Another is always welcome. Allow me to be the first to welcome you to Ostagar.
เรามีนักเวทไม่มากนะ แต่เราก็ยินดี
The Wardens will benefit greatly with you in their ranks.
I'm sorry to cut this short, but I should return to my tent.
ใจดี เกินไปแล้ว
Loghain waits eagerly to bore me with his strategies.
ฉัน จะต้องรีบกลับที่ เต็นท์ของฉันแล้ว โอเค
Your uncle sends his greetings and reminds you that Redcliffe forces could be here in less than a week.
Ha!
ฮะ
Eamon just wants in on the glory. We've won 3 battles against these monsters, and tomorrow should be no different.
อีมอน ก็แค่ต้องการ ชื่อเสียง อะไรก็ไม่รู้
Overconfident, some would say. Right, Duncan?
ใช่ไหม
<laughs>
ดังเคน
Your Majesty,
ท่านครับ
I'm not certain the Blight can be ended quite as
โอ้ยกูจะ ปิด
quickly as you might wish.
คลิปแล้ว
I'm not even sure this is a true blight.
ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะ
There are plenty of darkspawn on the field, but alas, we've seen no sign of an archdemon.
อาร์ชดีมอน
Disappointed, Your Majesty?
ผิด หวังงั้นเหรอครับท่าน
I'd hoped for a war like in the tales. A king riding with the fabled Grey Wardens against a tainted god.
โอ้ย
But I suppose this will have to do. I must go before Loghain sends out a search party.
ฉันต้องรีบไปแล้ว
Farewell, Grey Wardens.
เราเจอกันนะเกรวอร์เดนครับผม โอ้โหดาบ โอ้โห ดาบมึงสุดยอด
What the king said is true.
สิ่งที่ราชาพูดนั้น
They've won several battles against the Darkspawn here.
เป็นจริง พวกเขาชนะสงครามเกี่ยวกับพวกมืด อ้าว
Despite the victory so far, the Darkspawn horde grows larger with each passing day.
เดี๋ยวแป๊บนะ
By now they look to outnumber us.
ขออนุญาตตัดแล้วกัน นี่เอโอเนีย คิงคาริน โอ้ ได้ของด้วยเหรอ ได้อะไร ได้ไอเทมอะไร โอ้โถครับก็ มาอยู่เมืองใหม่แล้ว ก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน <laughs> โอ้เกิดเรื่องเยอะมากภายในตอนเดียว แล้วก็ถ้าชอบจะได้มาทำอีกนะฮะ จอมเวทซีเนมก็ต้องขอลาไปก่อนกับ Dragon Age Origin ไว้เจอกันตอนหน้าสำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ